อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้พามาที่ The Circle ราชพฤกษ์ศูนย์รวมอาหารนานาชาติที่ได้มาตรฐานการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดทุกพื้นผิวสาธารณะก่อนเปิดให้บริการทุกวัน มีจุดบริการแอลกอฮอล์ล้างมือ จัดที่นั่งให้มีการเว้นระยะห่างในทุกจุดของโครงการ วันนี้กับร้านอองตองข้าวซอย อาหารเหนือต้นตำรับจากเชียงใหม่ พร้อมเปิดให้บริการและให้ความร่วมมือกับรัฐบาลอย่างเคร่งครัด โดยพนักงานสวมหน้ากากอนามัยและ face shield พร้อมถุงมือขณะให้บริการลูกค้า รักษาระยะห่างระหว่างโต๊ะภายในร้าน 1 เมตร เช็ดทำความสะอาดภายในร้าน บริเวณจุดที่สัมผัสบ่อย บริการเจลแอลกอฮอล์ภายในร้าน ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้เรามารับประทานอาหารเหนือกันที่อองตองข้าวซอยสาขา The Circle ราชพฤกษ์เจ้าของร้านยืนอยู่คู่กับหรีดค่ะ คุณดุลยวิทย์คุยอาภัยคุณท็อปค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครั บสวัสดีครับ
มาที่อองตองข้าวซอยเราต้องกินเมนูอะไรคะเมนูแรกค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวครับเป็นเมนูใหม่ล่าสุดเลยนะครับซึ่งเราผสมผสานระหว่างน้ำเงี้ยวกับก๋วยเตี๋ยวเข้าด้วยกันครับโดยเรานำเส้นใหญ่เนี่ยมาลวกกับน้ำร้อนแล้วก็คลุกกับน้ำมันกระเทียมครับผมแล้วก็ราดด้วยน้ำซุปน้ำเงี้ยวของเราครับซึ่งความพิเศษของน้ำเงี้ยวเนี่ยเราตุ๋นน้ำซุปกับกระดูกพร้อมกับเลือดไก่พริกแกงเนี่ยเราเอาผัดกับหมูสับครับผม
ค่ะ อันนี้ 2 in 1 มารวมตัวกันอยู่ในชามนี้ ต้องมาชิมกันที่อองตองข้าวซอย ที่เขาเด่นดังคือข้าวซอยแน่นอนก็ต้องกลับมาเมนูข้าวซอย
ข้าวซอย น้ำซุปของเราเนี่ยนะครับเข้มข้นเป็นพิเศษโดยเนื้อน่องลายเนี่ยนะครับเราใช้เวลาตุ๋นถึง3ชั่วโมงครับเส้นเนี่ยเรานำมาจากเชียงใหม่เลยครับแล้วเราลวกได้พอดีมากคือจะมีความเหนียวหนึบครับ
นี่เลยจะมีความเหนียวหนึบ
ที่สำคัญนะครับเมนูนี้ก็ยังได้รางวัลมิชลินด้วยเมนูต่อไปนะครับจะเป็นเมนูของทอดครับคือหมู3ชั้นทอดน้ำพริกตาแดงเราหมักกับกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะครับแล้วก็คลุกกับแป้งทอดด้วยน้ำมันอุณหภูมิ180องศาเวลา7นาทีครับมันจะได้ความกรอ้บนอกนุ่มในแล้วก็ทานกับน้ำพริกตาแดงสูตรของทางร้านซึ่งน้ำพริกตาแดงเนี่ยก็มีส่วนผสมของกะปิและปลาร้าเล็กน้อยครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ ไม่น่ากลมกล่อมมากเลยมีทั้งกะปิมีทั้งปลาร้าและโดยเฉพาะตัวหมูหมักได้ที่ทอดต้องได้เวลาของมันพอดีเป๊ะยังไม่จบอาหารเหนือเรายังอยู่ตรงนี้อีก
ใช่ครับ จิ้นส้มผัดไข่ครับจิ้นส้มเนี่ยครับก็คือเป็นแหนมเนี่ยแหละครับเราจะใช้จิ้นส้มเนี่ยนะครับมายีครับแล้วก็ตีกับไข่นะครับเสร็จแล้วก็ผัดในกระทะนะครับโดยที่เราจะใส่พริกแล้วก็ต้นหอมครับเพิ่มความหอมผัดจนแห้งเลยนะครับแล้วก็จะเปิดไฟแรงให้มันมีกลิ่นหอมของกระทะด้วยครับ
ค่ะ เนื้อหมูเปรี้ยวผัดไข่พูดง่าย
ครับใช่ครับ
พูดเป็นภาษาเหนือจิ้นส้มผัดไข่นั่นเองหรีดต้องขอการันตีความอร่อยพิเศษพิเศษจริงๆก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวหมูสามชั้นทอดน้ำพริกตาแดงจิ้นส้มผัดไข่และข้าวซอยเนื้อน่องลายที่อองตองข้าวซอยสาขา
จิ้นส้ม
The Circle ราชพฤกษ์ให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ขอให้มั่นใจในคุณภาพมาตรฐานและความอร่อยเลิศของร้านค้าร้านอาหารทุกๆร้านที่ The Circle ราชพฤกษ์แต่อย่าลืมต้องกินร้อนล้างมือบ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยนะครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านอองตองข้าวซอย คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ